มาสปอยตำนานเทพกู้จักรวาลนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part ล็อกนะครับ ตอนแรกจะไลฟ์แล้วแต่ว่า ฝนมันตกมาก แล้วก็อันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกแต่ว่าเวลาน้อยก็เลยอัดแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาถามตอบด้วยนะครับ โอเค ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่พวกฉินมู่เนี่ย ได้ออกเดินทางเพื่อจะกลับสันตินิรันดร์ เพื่อกลับมหาวิทยาลัยจักรวรรดิ ในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้พบกับระดับแม่ทัพที่มาปกป้องประตู และป้าซานก็บอกว่า ให้ถอยไปไม่งั้นโดนกระทืบ ทีเนี้ยคนเฝ้าประตูก็บอกก็บอกว่าโอเคได้ท่านผ่านไปเลยแล้วกัน ทีนี้ในจังหวะที่เปิดประตูเนี่ยชินมู่จะเห็นคนคนคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากครับ เป็นรุ่นเดียวกับชินมู่เลยครับ ทีนี้คนคนนั้นก็บอกว่า ท่านจักรพรรดิบู ชื่อของข้าคือตึ๊ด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 ข้าเป็นบุตรของตึ๊ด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 นะครับอนาคตเนี่ยข้าจะเอาชนะจักรพรรดิบูให้ได้ และข้าจะเป็นราชันของที่แห่งนี้ นั่นแหละครับป้าซานก็ชมว่าโอ้เยี่ยมมากห้าวหาญดีมากฝึกต่อไปอย่าย่อท้อเจ้าเนี่ยสักวันหนึ่งเนี่ยต้องได้สู้กับข้าแน่ว่าแต่ว่า ช่วยแสดงทักษะเมื่อกี้ให้ข้าดูอีกรอบได้ไหม ทีนี้เด็กคนนี้ก็จะแสดงหมัดมวยที่เขา ได้ฝึกมาเมื่อกี้นะครับบอกเลยว่า ชินมู่เห็นปุ๊บเนี่ยโอ้โห เชี่ยพลังของไอ้หมอเนี่ยโคตรโหดเลย แต่ถ้าเทียบกับชินมู่เนี่ยชินมู่คิดว่าตัวเองน่าจะเก่งกว่าแหละ แต่ว่าพลังของไอ้หมอนี่มันสูงเฉย ทีนี้เนี่ยตัวชินมู่กับป้าซานก็ได้ออกเดินทางและป้าซานก็บอกชินมู่ว่า ในอนาคตไอ้หมอเนี่ยมันจะต้องแข็งแกร่งและเป็นคนใหญ่คนโตของทุ่งหญ้าแห่งนี้แน่นอนเพราะว่าดินแดนนี้คือดินแดนทุ่งหญ้านะครับ ทีนี้ ไอ้หมอเนี่ยก็ได้รับคำชมจากป้าซานไปเรียบร้อยพี่แกก็กลับไปฝึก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 ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้อยู่ๆเนี่ย ระดับหมอผีที่เป็นราชานะราชาหมอผีเนี่ย ก็ได้โผล่มา แล้วก็บอกว่าเฮ้ย พวกเจ้าเนี่ยบังอาจปล่อยให้จักรพรรดิบู ผ่านไปได้งั้นเหรอ เฮ้ย ท่านบ้าหรือเปล่าให้พวกเราไปขังไปขวางจักรพรรดิบูเนี่ยนะ ท่านจะให้ทหารของด่านเราทั้งหมดเนี่ยสูญเสียหรือโดนกวาดล้างอย่างนั้นเหรอ ซึ่งไอ้พวกนี้ก็แบบไอ้พวกราชาหมอผีก็แบบเออ ก็จริงนะ คือไอ้พวกเนี่ยถ้าสู้กับจักรพรรดิบูจริงๆแล้วก็แพ้ยับเยินแน่นอน ทีนี้ไอ้ราชาหมอผีก็บอกว่าเฮ้ยไอ้เด็กคนนั้นที่กำลังฝึกอยู่อ่ะมันเป็นบุตรของใครวะ อ๋อเขาเป็นบุตรของเอ่อ ข่านของจักรวรรดิตรงนี้เขตนี้นู่นนี่นั่นเนาะ ชื่อตึ๊ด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  โอ้อย่างนั้นเหรอพรสวรรค์ของเจ้าหนูนี่มันล้ำเลิศมากแล้วก็ร่างกายเนี่ยมีพลังที่ค่อนข้างพิเศษเลย ร่างกายนี้เหมือนกับร่างกายที่ท่านหมอผีอาวุโสกำลังตามหาเลย ทีนี้ที่ไม่ใส่หมวกเพราะว่าแสงมันส่องตานะครับก็เลยแบบอ่ะกูใส่หมวกแล้วกันวะ แล้วก็ถ้าใครฟังคอนเทนต์นี้จบแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย แม่งดีมันชอบมากอยากให้มาต่อเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนไปได้ง่ายๆนะครับ โดยการสมัครสมาชิกระดับอยากดูก่อนล่วงหน้าเข้ามานะครับ ดูใต้คลิปคำว่าสมัครหรือในโพสต์หรือ community กดเข้าไปนะครับ ระดับอยากดูก่อนล่วงหน้า สองร้อย ต่อเดือนนะครับ แค่นี้ก็เป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ หรือสามารถ support อีกทางได้โดย donate โดยการโอนตรง TipMe Super Thanks ได้หมดตามศรัทธา และอย่าลืมส่งสลิปมาด้วยว่าอยากสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ แต่ donate แยกไม่เกี่ยวกับระบบสมาชิกแต่อย่างใด โอเคนะ ตามนี้นะ ทีนี้เอาเป็นว่าไอ้คนคนเนี้ยก็ได้ถูกราชาหมอผีพาตัวไป ถามว่าพาตัวไปทำไม ถ้าทุกคนจำได้ใน part ก่อนๆเนี่ย มันมีการพูดถึงการกลับชาติมาเกิดใช่ไหมครับ ตอนนี้แหละ การกลับชาติมาเกิดที่ว่าจะเริ่มต้นขึ้น คืองี้ ร่างของไอ้หมอเนี่ย ที่โดนป้าซานชมเมื่อกี้นะ มันเป็นร่างที่เหมาะแก่การกลับชาติมาเกิดครับ มันจะถูกเรียกว่าทารกศักทารกศักดิ์สิทธิ์กลับชาติ อันนี้คือชื่อของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร ชื่อกายมั้ง รูปแบบร่างกายเนี่ยน่าจะชื่อนี้ ซึ่งไอ้ปรมาจารย์หมอผีเนี่ยมันกำลังตามหาร่างนี้เพื่อให้เกิดใหม่ได้อยู่ประมาณนั้นครับ อันนี้เป็นบอกใน part ที่แล้วไปแล้ว พูดซ้ำเพราะว่าในเรื่องมันพูดอีกรอบหนึ่งไง ซึ่งไอ้แม่ทัพมันก็ประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป และแล้วราชาหมอผีก็ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือถ้าที่เบสเข้าใจเนี่ยไอ้คนที่ถูกพาตัวไปมันเป็นองค์ชายของที่อย่างนี้ไง แล้วอยู่ๆมึงพาตัวไปเลยมันไม่ได้ แต่ก็ถูกพาตัวไปแล้วครับ ทีนี้ไอ้หมอนี่ก็ถูกพาตัวไป แล้วก็พาไปให้หมอผีอาวุโสอีกคนหนึ่ง ซึ่งหมอผีอาวุโสคนนี้คือคนที่เอาร่างของปู่นักแล่เนื้อไปจำได้ไหมทีนี้ไอ้หมอนี่ก็บอกว่าท่านปรมาจารย์ข้าค้นพบทารกศักดิ์สิทธิ์กลับชาติแล้ว พวกเขาเนี่ยหรือคนคนนี้เนี่ยมีรูปแบบเดียวกับท่านปรมาจารย์เลย เขาเป็นอัจฉริยะที่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ปีจะปรากฏขึ้นครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกลับชาติมาเกิดได้แล้วนะตอนนี้ ทีนี้ปรมาจารย์ก็หัวเราะเป็นบ้าเป็นหลังเลยว่าในที่สุดข้าก็จะได้จะกลับชาติมาเกิดอีกรอบหนึ่งแล้ว ปรมาจารย์ตอนนี้อยู่ในสภาพใกล้ลงลงนะครับ มีแค่หนังหุ้มกระดูกนิดหน่อย ที่เหลือก็เป็นกระดูกแล้วครับ ทีนี้ ตัวของปรมาจารย์เนี่ย ก็เดินเข้ามาใกล้ๆไอ้องค์ชายคนนี้ไม่ขอเรียกว่าองค์ชายเลยนะ ไม่ขอเรียกชื่อแล้วกันเนาะเพราะว่าบทมันหมดแล้วครับ มีหลายๆตัวละครที่หลายๆคนบอกว่า พี่ไม่บอกชื่อมันหน่อยเหรอ คือบทมันมีไม่ถึงห้านาทีจะบอกชื่อทำไมวะ โอเคไหมตามนี้นะ ทีนี้ไอ้หมอเนี่ย คือปรมาจารย์ก็จับตัวไอ้หมอนี่ และไอ้หมอเนี่ยก็ถูกทำลายจิตสำนึกและวิญญาณ แล้วปรมาจารย์เนี่ยก็เอาร่างตัวเองเนี่ยไปทาบกับไอ้หมอนี่ เพื่อฟิวชั่นครับ ฟิวชั่นในที่นี้หมายถึงว่าดึงวิญญาณของตัวเองเนี่ยเข้ามาสู่ร่างนี้ เพราะว่าร่างเนี่ยมันเด็กกว่าค่อนข้างเยอะมากเลย เพราะว่าร่างของปรมาจารย์เนี่ยอายุหลักพันปีครับ อายุหลักพันพอได้ร่างใหม่ก็อายุย้อนไปหนึ่งขวบใหม่ แต่ว่าความสามารถทั้งหมดจะยังอยู่ แล้วมันก็สามารถ up scale ไปได้เรื่อยๆไง เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง ระดับบ่มเพาะก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ตาย มันก็คล้ายๆกับระดับอมตะนั่นแหละครับ เออระดับอมตะหมายถึงไม่แก่ไม่ตายเฉยๆนะ ไม่ได้หมายถึงระดับพลังแต่อย่างใด นั่นแหละครับ ทีนี้ไอ้หมอนี่ก็บอกว่า เดี๋ยวข้าจะทำพิธีเชื่อมร่าง ก็คือมันจะเข้าไปในร่างนี้ให้ได้สมบูรณ์ก่อน เจ้าเนี่ยไปขัดขวางยมทูตซะ ยมทูตทุกคนจำได้ไหม ในตอนที่ผู้ใหญ่บ้านกับฉินมู่เนี่ยไปที่แดนมืดเนี่ย ตรงนั้นแหละ จะมียมทูตอยู่ครับ นั่นแหละ ในฉบับนิยายเนี่ยเขาจะเรียกว่าผู้นำทางความตายนะครับ ทีนี้เอาเป็นว่าตัวของหมอผีอาวุโสเนี่ยก็จะหยิบกระดูกของปรมาจารย์เมื่อ สิบเจ็ด ชาติก่อนออกมา กระดูกเหล่านั้นถูกทำเป็นอาวุธเวทหมดแล้วครับ ถามว่าเอามาทำไม แกเนี่ยจะเอามาวางเป็นค่ายกลครับ เพื่อต่อสู้กับยมทูต คืออย่างนี้ยมทูตเนี่ยมันมาจากมิติคนตายใช่ไหม มันก็ใช้พลังของมันเนี่ยเปิดมิติออกมา แล้วก็ซัมมอนทหารออกมา ส่วนในด้านของหมอผีอาวุโสเนี่ย แกก็ใช้กระดูกอันนั้นๆเนี่ยในการซัมมอน เหมือนสแตนอันเล็กๆ หรือทหารกองเล็กๆโผล่มาแล้วก็ให้ไปสู้ ทีนี้มันจะเป็นการต่อสู้ข้ามมิติเลยครับ ระหว่างยมทูตกับตัวของหมอผีอาวุโสก็สู้กันไปสู้กันมา ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าการต่อสู้เงี้ยใครมันจะชนะ มันก็ต้องยมทูตสิครับ ถามว่าทำไมยมทูตมันเป็นเทพนะ ในเรื่องบอกไว้ชัดเลยยมทูตก็เป็นเทพ มนุษย์ไม่มีทางสู้กับเทพได้ครับ ดังนั้นหมอผีอาวุโสก็คือโดนกดดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจะแพ้แล้วครับ ซึ่งยมทูตไม่ได้เอาจริงแต่อย่างใด ก็แค่แบบส่งริ้วล้อมาจัดการนู่นนี่นั่น ก็ต่อสู้กันไปต่อสู้กันมา ยมทูตใกล้จะชนะแล้ว ทีนี้หมอผีอาวุโสก็แบบชิบหายแล้ว จะป้องกันไม่อยู่แล้ว ในจังหวะนั้นเองนะครับ ตัวของยมทูตก็หายไป และตัวของปรมาจารย์ก็ยืนขึ้นในร่างขององค์ชาย ปรมาจารย์ว่าในที่สุดข้าทำสำเร็จแล้ว ยินดีด้วยท่านปรมาจารย์ ท่านได้ร่างใหม่แล้วสินะ เฮ้ย หากไม่ใช่เพราะว่าความชราภาพและร่างกายที่อ่อนแอของท่านแล้วก็ไหนเลยจักรพรรดิสวรรค์เนี่ยจะบุกขึ้นมาอย่างโอหังได้ บัดนี้ท่านกลับกลับชาติมาเกิดสำเร็จแล้ว ท่านจะสามารถดำรงชีวิตต่อได้อีกหนึ่งอายุขัย ทีนี้ท่านก็ไม่จะมุท่านก็ไม่ต้องกังวลเรื่องจักรวรรดิสันตินิรันดร์หรือเย็นข้างหรือจักรพรรดิสวรรค์อีกแล้ว นั่นแหละครับ คือเมื่อกี้เพิ่งบอกหยกๆว่าเจ้าจะพังงาดขึ้นได้ในอนาคตสักพักโดนยึดร่าง เชี่ย คือเรื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ตลกก็จริงนะแต่หลายๆความตลกของเรื่องเนี่ยมันคือตลกลายครับ แม่งเอ้ยน่าสงสาร คือจะไปท้าเขาสู้แป๊บเดียวตายเลย นั่นแหละ ทีนี้ ชินตัดมาหน้าฉินมู่บ้าง ฉินมู่จะเอายาที่ได้จากกิเลนมังกรไปสมานแผลให้กับป้าสารนะครับ โดยที่ในจังหวะที่ฉินมู่กำลังเข้าไปซื้อของอยู่นั่นเองนะครับ ก็มีคนมาบอกฉินมู่ว่านายน้อยท่านปรมาจารย์ต้องการพบท่าน นายน้อยโปรดกลับไปที่ด่านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เอ่อไปที่มณฑลหรือเขตที่ชื่อว่าสมานฉันท์นั่นแหละฉินมู่ก็โอเคได้เลย ทีนี้เอ่อฉินมู่ก็บอกฮู่หลิงเอ๋อว่าเดี๋ยวเราจะออกไปด้วยกันโดยไม่ต้องบอกใครนะมุ่งหน้าไปที่เขตสมานฉันท์ นั่นแหละครับในขณะนี้คือหลิงอี้จิวกำลังอาบน้ำอยู่แล้วก็แต่งตัวนู่นนี่นั่นพอเธออาบน้ำเสร็จออกมาปุ๊บก็แบบฮะฉินมู่หายไปไหนแล้ววะ ซึ่งเธอก็ไปถามป้าสารป้าสารก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ดูจากรูปการแล้วไม่ต้องห่วงฉินมู่ฉินมู่น่าจะออกเดินทางไปเองมากกว่าไม่ได้ถูกลักพาตัวหรอก นั่นแหละเพราะว่าคู่หลิงเอ๋อก็หายตัวไปพร้อมกันนั่นเอง ทีนี้หลิงอี้จิวก็ประมาณว่าหงุดหงิดว่าทำไมฉินมู่ถึงไม่บอกอะไรเธอเลยอย่างน้อยก็น่าจะบอกลานก่อนสิ ทีนี้ ป้าสารก็บอกว่า งั้นเราสองคนรีบกลับไปแล้วกันเพราะว่า ดูๆแล้วก็น่าจะถึงเวลาที่ท่านอธิการเนี่ยคงจะลาออกในเร็วๆนี้แล้ว แล้วก็จะมีอธิการคนใหม่มาสืบทอดตำแหน่งต่อ แล้วรีบกลับไปเถอะ คือข้าอยากไปน้อมส่งเขาเพราะว่าเขาก็ดูแลข้า ค่อนข้างดีมากเลย ทีนี้ฉินมู่ตัดไปได้ฉินมู่ฉินมู่จะพาฮู่หลิงเอ๋อเข้าไปในเขตสมานฉันท์ ก็เดินทางตลอดการเดินทางนะครับทั้งสองคนจะเห็นสงครามสงครามสงครามแล้วก็จะมีพวกกบฏที่บอกว่าเฮ้ย กษัตริย์หรือจักรพรรดิเนี่ยมันไม่ดีนู่นนี่นั่นมันปฏิรูปทำให้สำนักเกิดความแตกแยกนู่นนี่นั่นพวกเราจะผดุงความยุติธรรมแทนสวรรค์เอง มุกแบบนี้ครับ คล้ายๆมุกกะที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นพูดถึงในเนื้อเรื่องนะเออ ทีนี้เป็นว่าฉินมู่เนี่ยก็ได้มาถึงเขตสมานฉันท์แล้ว ซึ่งเขตเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยการต่อสู้นะครับ โดยที่ที่แห่งนี้ก็จะเป็นที่ที่มีคนทำมาหากินนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการต่อสู้กันมีกองทหารนู่นนี่นั่นด้วย ซึ่ง ตัวของฉินมู่เนี่ยก็เห็นว่าโอ้โหการต่อสู้กำลังดุเดือดเลย ก็ไม่ได้เข้าไปห้ามแต่อย่างใดเพราะว่าฉินมู่เนี่ยต้องรีบออกเดินทางไปหาท่านปรมาจารย์นะครับ ทีนี้การก่อกบฏเนี่ยก็เป็นไปอย่างเขาเรียกว่าอะไรเออกระเดิกเลย คือทุกที่ที่ผ่านไปเนี่ยฉินมู่จะเห็นกองกำลังกบฏเนี่ยลุกฮือขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆฉินมู่ก็เลยคิดว่า แล้วราชกูจะใช้วิธีไหนในการสยบกลุ่มกบฏทั้งหมด ถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปแล้วก็สันตินิรันดร์เนี่ยน่าจะมาถึงทางตัน หรือสามารถปราบกบฏได้แต่กำลังของจักรวรรดิก็คงลดไป แต่ถ้าราชครูเสือกจัดการได้ มันจะทำให้สันตินิรันดร์เนี่ยกลายเป็นจักรวรรดิที่มีอำนาจมหาศาล นะครับ ถามว่ากบฏมันรุนแรงแค่ไหนครับ ก็พวกที่เป็นขุนนางในสันตินิรันดร์เนี่ยจริงๆมันก็มีตำแหน่งใหญ่โตในสำนักของตัวเอง และมันก็ไม่ชอบใจอยู่แล้ว มันก็เลยก่อกบฏ ถ้ากับว่ากลายเป็นว่าคนในก่อกบฏ มันก็กลายเป็นก่อกบฏไปเรื่อยๆๆๆทีนี้ก็ชิบหายเลยครับ ทำให้สันตินิรันดร์นี่คือ กำลังงานเข้า ทีนี้ฉินมู่ตลอดทางเนี่ยมันก็ต้องสู้กับคนนู้นคนนี้คนนั้น แต่บางคนฉินมู่ก็สู้ไม่ได้ ก็เลยใช้ วิชาของเท่าเป๋นะครับในการวิ่งหนีออกมานะครับ ทีนี้อย่างที่บอกฉินมู่คิดว่า ถ้า สามารถ ไอ้สันตินิรันดร์เนี่ย เอาชนะพวกนี้ได้ ก็จะกลายเป็นมหาอำนาจอย่างแท้จริงนะครับ คือราชครูบอกว่าเขาวางแผนอย่างนี้มานานแล้วเพื่อจัดการถอนรากถอนโคนในทีเดียว ดูว่ามีใครทรยศบ้าง ก็เนี่ยมีคนทรยศค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ทีนี้ ฉินมู่เนี่ยก็แบบโอ้โหเชี่ยตลอดทางก็เห็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ก่อกบฏเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ก็อย่างที่บอกครับฉินมู่ก็เดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ถึงเขตที่เรียกว่าเขตสมานฉันท์นะครับ ก็ที่แห่งเนี้ยเป็นที่ที่ตอนตอนแรกเนี่ยมันจะดูเหมือนไม่สงบสุขนะครับ ต้องเข้าเขตมาสักพักหนึ่งจะเห็นว่าที่อย่างนี้แม่ง โคตรสงบสุขเลย แล้วจากนั้นเราจะเห็นได้ว่าตรงที่อย่างเนี้ยมันจะมีคนประกอบอาชีพที่ค่อนข้างสุจริต แล้วก็ค่อนข้างชิลอ่ะนั่นแหละครับ บางคนก็กำลังล่าเวทมนต์นู่นนี่นั่น เพื่อลดน้ำให้กับทุ่งหญ้าอะไรประมาณนั้นน่ะแล้วก็มีใช้เวทมนต์วายุในการเก็บเกี่ยวข้าวแทนการใช้เคียวนั่นแหละครับ ชินมู่ก็แบบโอ้ การที่พวกเขาสามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างนี้ แสดงว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ แล้วก็มันเหมือนแบบได้พัฒนาให้ชาวบ้านน่ะใช้วิชานู่นนี่นั่น นั่นแหละครับ ทีนี้ ชินมู่ก็จะเห็นว่ามี บางคนเนี่ยใช้วิชาออกมาแล้ววิชามันแปลกๆไง ก็เลยมีคนถามชินมู่ว่าอืมเออศิษย์พี่ท่านนี้ท่านมีเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอเพราะว่าชินมู่มันหยุดดูยืนตั้งนานไง ชินมู่ก็เลยถามตรงๆว่าเจ้ามาจากโถงแห่งลมใช่ไหม เออคือ ข้าเคยเห็น เวทมนต์ ที่เออคืออย่างนี้ คือเธอคนเนี้ยได้ไปเรียนเวทมนต์จาก เจ้าโถง ของโถงลม จำโถงที่ฉินมู่เข้าไปทดสอบอันแรกได้ไหมอันแรกๆที่เป็นผู้หญิงที่มีใส่หมวกคล้ายๆแม่มดนะถ้าไปจำไม่ผิดนะแล้วก็ใช้พวกสายฝนนู่นนี่นั่น โถงอันนั้นแหละ คือเจ้าเจ้าโถงเนี่ยหรือหัวหน้าโถงเนี่ยเป็นคน สอนวิชาเหล่านี้ให้กับเด็กหรือชาวบ้านพวกนี้ครับ ซึ่งหัวหน้าโถงเนี่ยจะมาสอนเป็นระยะระยะ และเธอก็สอนให้ดูแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ทำให้ฉินมู่เนี่ยมองแล้วเอ๊ะ เหมือนกับว่าวิชานี่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนี้นะฉินมู่ก็เลยมองว่าเอ๊ะมันผิดไม่ใช่เหรอวะทำไมยังทำอยู่ ชินมู่ก็เลยบอกว่าเออจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวข้าสอนให้ละกัน ว่าวิชาจริงๆเนี่ยมันใช้ยังไงเพราะว่าสอนครั้งเดียวเนี่ย ถ้าคนไม่มีพรสวรรค์เนี่ยมันจะเรียนได้ไม่ครบครับ ทีนี้ ชินมู่ก็จะใช้ปราณชีวิตมังกรเขียวในการไล่ละในการไล่ลำท่าต่างๆนะครับ เป็นท่าเอ่อท่าต่อยท่าเตะ ท่านู่นนี่นั่นซึ่งไอ้ท่าตรงเนี้ยเบสว่าเราไปดูในฉบับของอนิเมะดีกว่าเบสจะเล่าแค่ส่วนสำคัญแล้วกัน คืออย่างนี้เบสขอสรุปเลยแล้วกัน คือฉินมู่เนี่ย มันจะไล่ลำท่าต่างๆพร้อมกับประยุกต์ไปด้วยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆยกตัวอย่างนะครับปกติเนี่ย การใช้อาวุธต่อสู้อย่างเงี้ย ขอยกตัวอย่างเฉยๆนะไม่ได้เล่าเหมือนนิยายนะ เวลาคนต่อสู้กันนะครับเราก็สามารถใช้หมัดต่อสู้กันอย่างนี้ได้ไหมปึ๊บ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 แต่ว่าฉินมู่เนี่ยมันประยุกต์ว่าเฮ้ยเวลาต่อย ไม่จำเป็นต้องใช้หมัดอย่างเดียวก็ได้เราสามารถ ใช้เวทมนต์ควบคู่กับการที่ใช้หมัดต่อยด้วยเช่นเอ่ออาจจะหมัดอันเนี้ยอาจจะเคลือบสายฟ้าแล้วก็ต่อยแล้วก็ติดท่าสายฟ้าอะไรอย่างนี้หรือ เวลาใช้มีดต่อสู้เนี่ยถ้าเอาไปฟัน ประชิดเนี่ยมันก็เป็นวิชาบูที่มันค่อนข้างจะสู้ยากถ้าศัตรูเก่งกว่าใช่ป่ะเพราะมันต้องเข้าประชิดแต่ฉินมู่เนี่ยมันจะบอกวิธีประมาณว่าเฮ้ยทำไมใช้วิธีตรงๆอย่างเงี้ย ไม่ลองใช้วิธีประยุกต์ดูเช่น มีดเนี่ยถ้าเราถือไปสู้อย่างที่เอสบอกมันสู้ลำบากใช่ไหม งั้นลองใช้ปราณชีวิต ในการเชื่อมกับมีดนี้แล้วก็โยนไปแล้วก็ต่อสู้เหมือนเหมือนเหมือนเชิดหุ่นเชิดนะครับแต่อันนี้เป็นการเชิดมีดในการต่อสู้ ถ้าสู้อย่างนี้เราจะมีโอกาสชนะคู่ต่อสู้มากกว่าหรือประยุกต์ใช้รูปแบบต่างๆซึ่ง การประยุกต์นี้มาจากการที่ฉินมู่เนี่ยได้อ่านคัมภีร์มารฟ้ามหาศึกสิทธิ์นะครับแล้วก็คิดวิธีประยุกต์ต่างๆนานามานะครับอาจจะพูดไม่ชัดนิดนึงเจ็บลิ้น นะครับ โอเค ทีนี้ตัวของคนที่เรียนเนี่ยก็แบบเฮ้ย เชี่ย ทำไมสามารถประยุกต์ได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยพวกเราเพิ่งเคยเห็นแบบนี้เลย ชินมู่ก็บอกว่าอ่ะอยากรู้อะไรอีกมาถามตรงนี้เลยเดี๋ยวข้าบอกทั้งหมดนี้เลย ก็ อย่างนี้ชินมู่อ่ะอธิบายทั้งหมดคือชินมู่เนี่ยอธิบายเป็นชั่วโมง ทีนี้ชินมู่บอกว่า วิชาพื้นฐานไม่จำเป็นต้องใช้อย่างนี้เสมอไป ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์เป็นแบบไหน วิชาบูที่เป็นประชิดตัวสามารถประยุกต์เป็นวิชากระบี่ได้วิชากระบี่ก็สามารถประยุกต์เป็นวิชาเวทมนต์อะไรอย่างนี้ได้นั่นแหละครับอันนี้เป็นสรุปให้เฉยนะเพราะว่าบทการต่อสู้จริงดูในอนิเมะทุกคนจะเห็นภาพมากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ยืนยันเลยว่าฉากต่อสู้แม่งทำได้ดีกว่าในนิยายครับ นั่นแหละ ทีนี้ หลายๆคนก็บอกหูเชี่ย สุดยอดเลยทำไมเก่งขนาดนี้วะคือฉินมู่มันมีเขาเรียกว่าอะไรพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงค่อนข้างเยอะไง ก็เลยสามารถดัดแปลงอย่างงู้นอย่างนี้ได้ จนฉินมู่ถามว่าเอ๊ะ ทำไมเหมือนแนวคิดของพวกเจ้าเนี่ยมันราบเรียบจัง คือฉินมู่คิดว่า อย่างน้อยบางอันที่เป็นความคิดสร้างสรรค์เนี่ยพวกเขาน่าจะเรียนมาจากโรงเรียนบ้างดิเพราะโรงเรียนน่าจะฝึกความคิดสร้างสรรค์ของเด็กอะไรประมาณนั้นเนี่ย ปรากฏว่า เด็กเหล่านี้ไม่ได้เข้าโรงเรียนครับ ไม่ได้เข้าโรงเรียนเพราะว่าเป็นคนยากจน จำได้ไหมสันตินิรันดร์เนี่ยแม้จะบอกว่าคนทั่วไปสามารถเข้าเรียนได้แต่ คนเหล่านั้นก็ต้องมีเงินในระดับหนึ่งนะครับคนยากจนก็ไม่มีสิทธิ์ได้เรียนเหมือนเดิมเลย ซึ่งอันนี้แหละครับปัญหาที่ตัวของปรมาจารย์ให้โจทย์ฉินมู่ว่าแล้วเจ้าจะแก้ปัญหาอย่างนี้ยังไงล่ะ ซึ่งถ้าถ้าฉินมู่แก้ได้เนี่ย ลัทธิมารฟ้าคือจะกลายเป็นลัทธิที่โหดมากครับ นั่นแหละ ฉินมู่ก็บอกว่า คือในลัทธิเนี่ย ได้สอนวิชาต่างๆให้เราเพื่อให้เราเนี่ยเอาไปใช้หาเลี้ยงชีพ เช่นวิชาลดน้ำหรือวิชาเรียกฝนเนี่ยก็เอาไว้ปลูกข้าวนู่นนี่นั่น คือคอนเซปต์ของคัมภีร์มารฟ้าหรือลัทธิศักดิ์สิทธิ์หรือลัทธิมารฟ้าคือการที่เราสอนวิชาต่างๆให้ผู้คนเพื่อให้ผู้คนเอาไปใช้ดำรงชีวิตได้นี่คือคอนเซปต์ นั่นแหละครับ ฉินมู่ก็แบบอ๋อโอเคซึ่งฉินมู่เนี่ย ค่อนข้างชอบนะครับคอนเซปต์แบบนี้เพราะว่า มันไม่ใช่การกักวิชาแล้วก็สอนทุกคนให้สร้างอาชีพมีรายได้ของตัวเองอะไรประมาณนั้น ทีนี้ในขณะที่ฉินมู่กำลังสอนแบบเพลินๆนะครับอยู่ๆท่านปรมาจารย์กับผู้อาวุโสผู้คุมกฎก็โผล่มาฉินมู่ก็งงเฮ้ย มาแต่ตอนไหนวะคือปรมาจารย์บอกว่าฉินมู่สอนดีไง แล้วก็นักเรียนก็เรียนได้ค่อนข้างไหว ฉินมู่ก็เลยงงอ่ะ อยู่มาอยู่ตอนไหนเนี่ย ก็ พวกเราอยู่ในที่แห่งนี้ได้สักพักแล้ว คือพวกเราเนี่ยผ่านทางมาแล้วก็เห็นเจ้าเนี่ยสอนเวทมนต์ก็เลยแบบยืนฟังข้างๆแล้วกันอยากรู้ว่าจะสอนอะไร นั่นแหละครับปรมาจารย์ก็เลยชมว่าโอ้โหฉินมู่เนี่ยสามารถประยุกต์คัมภีร์มารฟ้าได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับทำให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถฝึกตามได้ คือปกติแล้วว่าคนที่เรียนคัมภีร์มารฟ้าแล้วนะเขาจะประยุกต์วิชาได้ไม่กี่อย่างครับแต่ฉินมู่สามารถประยุกต์ได้ทุกรูปแบบเลย ฉินมู่ก็เลยถามว่าเอ้า ก็ปกติวิชาของคัมภีร์มารฟ้ามันไม่ได้ใช้อย่างนี้หรอ ปรมาจารย์ก็บอกว่า จริงๆมันควรใช้แบบนี้แหละเพียงแต่ว่า เจ้าลัทธิคนก่อนๆเนี่ย มันค่อนข้างซื่อบื้อ ก็เลยเสือกไม่เวลาใช้วิชามามันเสือกไม่ประยุกต์ไง คนก็เลยเข้าใจอ๋อวิชาทั่วไปมันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ครับ วิชามันควรเป็นอย่างนี้ เพราะว่าเจ้าลัทธิคนก่อนถ้าเทียบกับฉินมู่นะ ฉินมู่เป็นอัจฉริยะที่เหนือกว่าเจ้าลัทธิคนก่อนๆโคตรเยอะนะ ซึ่ง คนที่ได้รับการถ่ายทอดวิชากลุ่มเมื่อกี้ก็งงว่าเอ๊ะ เออว่าแต่ฉินมู่เป็นใครวะเพราะว่า มีท่านปรมาจารย์แล้วก็ผู้อาวุโสคุมกฎเนี่ยมาอยู่ข้างๆแล้วก็เรียกกันแบบสนิทสนมเลย พวกนี้ก็เลยแบบแสดงว่าฉินมู่น่าจะเป็นคนสำคัญของลัทธิก็เป็นแน่นะครับ ทีนี้ ฉินมู่เนี่ยก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆระหว่างทางเนี่ยฉินมู่จะเห็นคนในลัทธิมารฟ้าเนี่ยใช้วิชาต่างๆในการดำรงชีวิตนะครับเช่นวิชาขุดดินเพื่อเอาไปปลูกข้าวนู่นนี่นั่นหรือวิชาขุดคลองเพื่อให้มีแหล่งเก็บน้ำนู่นนี่นั่นก็เต็มที่นะครับ ทีนี้ฉินมู่ก็แบบก็อยากจะสอนให้นะเพราะว่าบางคนก็ใช้วิธีที่เอ่อ ใช้เวทมนต์ออกมาได้ค่อนข้างดีแหละแต่ว่าถ้าฉินมู่ไป ให้คำแนะนำเนี่ยมันจะดีกว่านี้ครับ ทีนี้ ตัวของ ปรมาจารย์ก็จะบอกว่าที่แห่งเนี้ย จริงๆมีศิษย์ลัทธิมารฟ้าอยู่เยอะเลยนะ แล้วเจ้าเห็นสถานการณ์อย่างนี้แล้วคิดว่าอย่างไรบ้างล่ะ ฉินมู่ก็บอกว่า ท่านปรมาจารย์คือ ท่านเนี่ย ไปร่วมมือกับราชครูก่อตั้งมหาวิทยาลัยจักรวรรดิมหาวิทยาลัยธรรมดาโรงเรียนประถมพาน แต่ลัทธิของเรากลับไม่มีสถานที่ที่จะร่ำเรียน ท่านเนี่ยใส่ใจสถานการณ์โลกแต่ท่านไม่ได้ใส่ใส่ใจสถานการณ์ลัทธิศักดิ์สิทธิ์ของเราเลย ข้าว่านะปรมาจารย์เราควรจะก่อตั้งโรงเรียนของเราเอง เพื่อให้ลัทธิของเราเนี่ย ก้าวทันโลกในยุคนี้ ทีนี้ปรมาจารย์ก็บอกว่าโอ้นี่แหละ สิ่งที่ลัทธิศักดิ์สิทธิ์ควรกระทำและมันไม่ใช่หน้าที่ของข้าที่เป็นปรมาจารย์ด้วย ต่อไปนี้คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเจ้า ว่าแต่ว่าทำไมเจ้าลัทธิหลี่หรือเจ้าลัทธิคนก่อนไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่สี่สิบปีที่แล้วล่ะ คำตอบนี่คือ ติดหมีครับ ติดหมีของท่านยายซือติดหมีมากๆคือ ปรมาจารย์ไม่ใช่ปรมาจารย์นี่เจ้าลัทธิคนก่อนเนี่ย แกตกหลุมรัก ผู้หญิงลัทธิหรือยายซือตั้งแต่แรกเห็นแกก็เลยแบบเลิกกับเมียเก่าแล้วก็อยากแต่ง กับเธอคนนี้ทีนี้พอ เอ่ออยากได้คนนี้มาเป็นเมียใช่ไหมสุดท้ายก็โดนฆ่า ฉินมู่ก็แบบ ท่านยายโดนอีกแล้วเหรอ นั่นแหละครับ ทีนี้เอ่อ จริงๆแล้วอ่ะ การปฏิรูปเนี่ย ที่ราชครูใช้อยู่เนี่ย จริงๆมันเหมาะกับลัทธิมารฟ้ามากเลยนะครับเพราะว่าลัทธิมารฟ้าเนี่ยอย่างที่เบสบอกคำสอนคืออยากให้คนทั่วไปเนี่ยช่วยเหลือตัวเองได้ ในขณะที่จะเป็นลัทธิอื่นเช่นวัดใหญ่ฟ้าคำรามสำนักเต่าอะไรประมาณเนี้ยมันจะเป็นระบบสำนักที่ เลือกลูกศิษย์จำนวนน้อยนิดแล้วก็มาฝึกเพื่อให้แข็งแกร่งแต่ลัทธิมารฟ้าไม่ใช่ ลัทธิมารฟ้าต้องการให้ทุกคนเนี่ยเอาชีวิตรอดได้ด้วยตัวเอง แล้วก็จะมีระบบ ห้องโถงต่างๆแต่ละโถงเนี่ย จะมี หัวหน้าโถงที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง และหัวหน้าเหล่านั้นเนี่ยเอาตรงๆก็คือพวกเขาก็ไม่รับสิทธิ์เป็นการเฉพาะแต่ว่าจะมาถ่ายทอดวิชาเป็นครั้งคราวอย่างเช่นวิชาเรียกลมที่เด็กกลุ่มเราเมื่อกี้เด็กเมื่อกี้ที่ได้เรียนจากฉินมู่เนี่ยก็เป็นเพราะหัวหน้าโถงเนี่ยมาสอนเป็นครั้งคราวนะครับซึ่งก็ถือว่าดีกว่าสำนักทั่วไปเพราะว่าสำนักทั่วไปไม่มีการเผยแพร่วิชาให้คนทั่วไปเลย นั่นแหละครับ ทีนี้ ปรมาจารย์ก็ถามต่ออ่ะแล้วอย่างนี้ในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย เราจะทำไงดี ในเมื่อฉินมู่บอกว่าเหมือนเหมือนสร้างโรงเรียนประถมกับมัธยมแค่นั้นพอ ฉินมู่บอกง่ายมากครับมหาวิทยาลัยแล้วก็ส่งคนของเราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยจักรวรรดิ ให้พวกเขาช่วยสั่งสอนคนในลัทธิเราเลยง่ายๆ เออทีนี้เราก็จะรุ่งเรืองแบบฉุดไม่อยู่เลย ปรมาจารย์ก็แบบโอ้ ทำไมเจ้าไม่เกิดมาเร็วกว่านี้สี่สิบปีวะข้าเนี่ยอยากจะให้เจ้าเป็นเจ้าลัทธิตั้งแต่ตอนนั้นเลย นั่นแหละครับ ทีนี้ชินมุก็บอกว่าเออท่านปรมาจารย์คือ สำนักเหมือนสำนักงานใหญ่ของลัทธิเราเนี่ยอยู่ในเมืองนี้มันจะไม่สะดุดตาไปหน่อยเหรอ คืองี้ในที่อย่างนี้จะมีหัวหน้าโถงและก็ผู้มีตำแหน่งสูงๆในลัทธิเช่นผู้คุ้มกันอาวุโสของลัทธิผู้ตรวจการผู้พิทักษ์แล้วก็เทวราชลัทธิอะไรประมาณนั้น นั่นแหละครับ ชินมู่ก็ก็จะมีคนคารวะชินมู่กับปรมาจารย์ชินมู่ก็คารวะตอบ แล้วก็ถามว่าเออ ปรมาจารย์ถามนะทุกคนมาครบกันยัง ก็ผู้หญิงลัทธิกับธิดาเทพยังมาไม่ถึงเนี่ยแล้วก็เทวราชเฉียนก็ยังมาไม่ถึงด้วย ทีนี้ทีนี้ ปรมาจารย์ก็บอกรอสักพักแล้วกันสักพักท่านยายซือหรือยายซีก็มานะครับ ทีนี้ฮา คือพอทุกคนได้ยินเสียงยายซือหรือยายซีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทุกคนจะหน้าแดงแล้วก็เขินหมดเลยครับแล้วก็เคลิบเคลิ้มหมดเลยซึ่งปรมาจารย์ก็เป็นเหมือนกันนะครับคืออย่างนี้ ในเรื่องมันบรรยายว่าทุกครั้งที่ยายซือหรือยายซีแกปรากฏตัวออกมา ด้วยร่างจริงและเสียงจริงเนี่ยมันจะทำให้ผู้ชายทุกคนนะครับ หลงเสน่ห์ผู้หญิงก็น่าจะด้วยมั้ง หลงเสน่ห์ทีนี้ปรมาจารย์ก็บอกเฮ้ยหยุดเลยนะเจ้ากลับไปใช้ร่างอัปลักษณ์อีกครั้งหนึ่งสิ ไม่งั้นเดี๋ยวพวกเราจะหลงเสน่ห์เจ้าหมดนะ ยายซือก็บอกโอ้ยน่าเบื่อจัง ปรมาจารย์ก็บอกใครใช้ให้เจ้าเผยโฉมหน้าที่แท้จริงเล่า เฮ้ยเจ้าเกือบทำทุกคนชิบหายกันหมดแล้ว กลับเป็นสภาพอัปลักษณ์หรือสภาพยายของเจ้าซะ ทีนี้ คุณยายแกก็มาในรูปโฉมของเอ่อที่เป็นรูปเป็นยายนะครับตอนแรกมาด้วยร่างจริงตอนนี้คือปรมาจารย์ว่าไปทีหนึ่งก็เลยอ่ะ ได้กูกลับไปร่างยายก็ได้วะก็เลยมาชินมูเห็นเฮ้ยท่านยายก็รีบเข้าไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็บอกว่า ท่านยายข้ารู้ว่าท่านเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยจักรวรรดิท่านถึงกับไม่เปลี่ยนชื่อแท้ตอนที่ปลอมตัว ยายซีก็งงฮะ คือข้าไม่ได้ไปที่อย่างนั้นเลยนะข้าดูเจ้าอยู่จากที่ไกลๆเพราะว่าท่านปรมาจารย์ก็อยู่ข้าเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเจ้า ฉินมูก็บอกโอ้ยท่านเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่รู้อีกเหรอข้ารู้แล้วว่าท่านปลอมตัวเป็นเด็กสาวในมหาวิทยาลัยนามว่าซี หืม ยายซีก็งงสักพักก็มีเสียงธิดาเทพมาถึงแล้ว ซึ่งชินมู่กำลังบอกว่าซีอินเซียงคือท่านใช่ไหมสักพักหันไปเฮ้ยซีอินเซียง ไม่ สรุปก็คือเป็นคนละคนกันนะครับ คือเธอคนเนี้ยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของชินมู่จำได้ไหม คนที่ปราบ ลัทธิเต๋าอีกอันหนึ่งอ่ะเอ้ยปราบลัทธิไม่ใช่ลัทธิดิ คนที่ปราบวัดใหญ่ฟ้าคำราม คือเธอคนนี้ครับซีอินเซียง ซึ่งเธอเป็นญาติกับท่านยายสื่อนั่นเองนะครับชินมู่ก็งงเอ้าเชี่ยคนละคนเหรอเนี่ยกูอุตส่าห์ไปแบบหลอกหลอกดูว่าเอ้ยนี่ใช่ใช่ท่านยายซือหรือเปล่าปรากฏว่า ชินมู่มั่นใจแล้วยายซือแน่นอน สักพักเอ้า ชิบหาย คนละคนเลยนี่หว่านั่นแหละครับ ทีนี้เดี๋ยวอ่าเนื้อเรื่องในส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปมาทำต่อแล้วกันก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งจะเป็นล็อกเหมือนเดิมนะครับหรือไม่ก็ไลฟ์นะครับเสร็จแล้วก็ล็อกนะครับ ก็ขอดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ว่างแค่นี้นะครับโอเคถ้าใครฟังแล้วรู้สึกชอบนะครับสามารถ โดเนทโดยการโอนตรงทิปมีหรือ Super Thanks ได้หรืออยากสนับสนุนเบสจริงๆก็สามารถสมัครระดับอยากดูก่อนล่วงหน้ามาให้กำลังใจได้หรือเพื่อดูคลิปล็อกก็แล้วแต่นะครับอยากให้ไลฟ์นี้หรือสปอยนี้อยู่นานแค่ไหนก็สนับสนุนกันมาได้นะครับโอเคที่เหลือเดี๋ยวมาทำต่อให้นะครับประมาณนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสวัสดีครับ